คิสเกะค่ะคิสเกะค่ะ
แบรนด์คิสเกะครับผม
นะคะน่ารักมากค่ะนี่ค่ะน่ารักมาก
ไซส์อะไรครับผมไซส์อะไรครับพี่
นี่ค่ะขนาดพี่เอทาบกับตัวยังดูแล้วเป็นลูกคุณเลยอะค่ะเอาไปวัดไปวายเดี๋ยวค่ะเห็นไหมคะเดี๋ยวค่ะแล้วถ้าทางบ้านใส่แล้วจะเป็นลูกคุณขนาดไหนอะคะ
คนทางบ้านบอกว่าอยากได้โบพี่เอ
อยากได้โบพี่เออ๋อตายแล้ว
โบ
พี่เอซื้อจากพี่อ้ำค่ะชุดนี้เดี๋ยวค่ะซื้อต่อพี่อ้ำค่ะ
จะใส่ไปวัดไม่ได้นะตัวนี้
ทำไมคะ
ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ถือว่าได้
อ๋อไม่ได้อ๋อใช่ใช่ใช่
ต้องมีเสื้อข้างในต้องมีเสื้อข้างในใช่
มันจะมีฉลุไอเนี้ยค่ะสวยมากราคาเท่าไหร่คะ
แบรนด์อะไรนะ
คิสเกะ
คิสเกะ
แล้วก็ไซส์อะไรครับ
ไม่เดี๋ยว
ไซส์ S หรือเปล่า
S S
S ค่ะ
คิสเกะไซส์ S ครับ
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 รหัสอยู่ที่ K02 นะครับราคา
นี่เป็นชุดของคิมเบอรี่ใช่ไหมคะพี่สุขาชุดนี้ของน้องคิมปะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะก็เป็นน้องๆในสังกัดที่บ้านนี่แหละค่ะแต่พี่เอไม่ทราบว่าน้องคนไหนไอเดีย
ในสังกัดพี่เอเนี่ยใช่
83อันนี้บอก 83
ค่ะ เดี๋ยวแต่น่ารักมากชุดน่ารักมากนะคะ
รหัสคือ K02 นะครับราคา 5,000 บาทครับ
ค่ะ
ใช่
ราคา 5,000 บาทครับ
5,000 บาท ราคาดีนะราคาดีแต่พี่จินบอกว่าจะดีอีกถ้าพี่จินช่วยเปย์เพิ่มอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
พร้อมเปย์พร้อมเปย์
พร้อมเปย์ตัวนี้อ่ะพี่เอว่าถ้าคนไหนอยากซื้อนะคะบอกรหัสไปแต่พี่เออยากเอาตัวอื่นมาให้ทุกคนได้ดู
ครับ
ได้เดี๋ยวผม
อีกอย่างเนี้ยค่ะ
ได้ครับอันนี้คือ K02 นะครับถ้าเกิดมีใครสนใจหลังไมค์มานะครับเดี๋ยวผมลดให้นะครับ
โอเค ค่ะใช่ใช่ F ไปในเพจเอพาแหลอันนี้เรามาดูอาซาว่ากันนะ
เดี๋ยว ผมลดให้นะอยากได้เท่าไหร่ลองทักมานะครับ
เท่าไหร่
ด้วยความยินดีครับ
บอกราคาเลย โอ้
ไม่เอาคนที่อยากได้จริง
ค่ะ
เอาอันนี้มาก่อนค่ะอันนี้อาซาว่า
ๆอันนี้อันไหน อาซาวะตัวไหน
อันนี้บอกรหัสชุดนี้ทิ้งไว้ก่อนให้
ไหน
เอาละรหัสชุดนี้นะคะ
เขาได้ถ่ายรหัส เอาไปหน้ากล้อง
รหัสคือ K02 นะครับตัวนี้
ถูกต้องค่ะ ถ้าอยากได้ F ได้
ราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่
เลย
เท่าไหร่คะ
5,000 บาทนะครับใคร
5,000 ลดไหม
อยากได้ทักมาเลยครับเดี๋ยวผมลดให้เยอะเลย
โอเคค่ะนะคะ
K02 นะครับ
ต่อไปนะคะชุดใหม่เปิดมาแล้วค่ะพี่เด่นคุณช่วยถือหน่อย้
โอ
คือพี่จินขามันเป็นสองชิ้นนะคะ
ป้ายห้อยเลยป้ายห้อยป้ายห้อย
เอาสองชิ้น
พี่จินขา
ป้ายห้อย
ค่ะพี่จินขามันเป็นสองชิ้น
เป็น2 ชิ้นนะครับทุกคน
เป็นกางเกงสวยมากค่ะพี่จินขา
เอ้า ผมอยากได้กางเกงเองเลยอ่ะสวยมาก
มาเอวเท่าไหร่เนี่ย
เช็คเอวให้หน่อย
แล้วเสื้อเนี่ยค่ะเสื้
เอลไซส์ไอเอลแบรนด์อะไรนะวะ
อเป็นชุดของอาซาว่าเลยนะคะเป็นชุดเต็มของอาซาว่า
อาซาว่านะครับแบรนด์อาซาว่านะครับ
ๆเขาใส่คู่กันเหรอครับพี่เอ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะใส่คู่กันค่ะใส่คู่กันค่ะพี่เด่น
ก็คืออาซาว่า
คุณค่ะพี่เด่นคุณลองใส่เสื้อโชว์ทุกคนทางบ้านหน่อยได้ไหมคะ
26อ๋อ 26 คืออาซาว่าทั้งเซ็ตนะครับ
สวมไปเลยค่ะสวมไปเลยเดี๋ยวเราจะให้เด่นคุณลองสวมดูนะคะทางบ้านขา
ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ใช่ครับอาซาว่าทั้งเซ็ตนะครับ นี่นะครับ
โอเคค่ะเด่นคุณสวมเลยลูกได้ไหมลูกเนี่ย
แบรนด์อยู่นี่นะฮะแบรนด์อยู่นี่นะครับ
ลูกมาโชว์ลูก ใช่นี่ค่ะเสื้อเนี่ย
กล้องนี้
นี่นะ
ค่ะอาซาว่าเด่นคุณกำลังใส่ให้ทุกคนดูอยู่นะคะลูกไอ้เนี้ยใส่ดีๆนะลูกเห็นไหมคะ
เอล 26ค่ะ
แขนใส่ตรงไหน
อันนี้ใส่แขนเดียวไปก่อนก็ได้ใส่แขนเดียว
แขนแขน
แขนอยู่ตรงไหนอันนี้แขนแขนลูก ใส่แขนไปเลยลูก
ไม่มีแขนครับ
เอาจริงเหรอ ใส่ยังไง
อ๋อมันเป็นแบบเกาะอกนะ
เป็นแบบโครม
เอาเหรอมันเป็นยังไงอะคะ
เกาะอก
เป็นเกาะอกอย่างนี้เป็นไหลๆ
อ๋อ
แล้วใส่เสื้อข้างในอย่างเงี้ย่หรอ
เท
เอาแขนลงมาพี่เอแล้วเกาะอก
อ๋อนางเป็นเกาะอกใช่ไหมฮะ
ได้นางเป็นเกาะอก
อ๋อถ้างั้นผมคงใส่ยากแล้วแหละเพราะไหล่ผมใหญ่
เอาแขนลงมา
อ๋อค่ะ
ใช่
นี่ค่ะ
อาซาว่านะครับทั้งเซ็ตนะครับกางเกง
อาซาว่านี่ค่ะ
อันนั้นไงแขน
สวย
เฮ้ย
นั่นไงแขน
นี่ค่ะลองท้าไปทางบ้านดูนะคะ
ภาพดีกว่าครับดูแล้วน่าจะยากอยู่
นะ นี่ค่ะวันนี้เราก็ขายกัน
แขนอยู่นี่ค่ะ
มี อ๋อแขนบ่าเดียว
เดียว นี่เป็นแบบเฉียง
อ๋อ
สนุกนะคะพี่จินชวนทางบ้านพูดคุยบ้าง
เฉียง
มาครับมาครับ
ก็ได้ค่ะจะได้สนุกกันเนี่ยเดี๋ยวค่ะนะไม่ต้องมาขายอย่างเดียวมานั่งพูดคุยด้วยก็ได้ค่ะพี่เอว่าสนุกดี
เด่นสวยเลยค่ะเด่น
เอามือออกมา
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีทั้งทางเพจและทาง TikTok ด้วยนะคร
ใหญ่ได้เหรอ
ับ
ตอนนี้พวกเราก็มาเปิดตู้เสื้อผ้าพี่เอนะคะนั่งเล่นกันเนี่ยเดี๋ยวค่ะนะคะ
ครับผม ถ้าใครอยาก F เสื้อผ้าก็สามารถไปดูที่เพจ A พาแหล่ได้นะครับเนี่ยจะมีตุ๊กตาดุกดิกอยู่ด้านหลังนะครับประมาณนี้ครับ A พาแหล่
เนี่ยดีค่ะ
ผมว่าเพลง A พาแหล่ต้องมาแล้วป่ะ
ใช่เนี่ยต้องหาเนี่ยจะพาไปแหล่ไหนดูสิเปิดได้เปล่าจะหา เปิดเพลงให้หน่อย
มีคนบอกว่าชุดชมพูบานเย็นค่ะ
ชุดชมพูบานเย็นนะคะ
พี่ เด่นพี่เด่นพี่เด่น
ไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ตัวที่มือ
ตัวซ้ายตัวซ้ายตัวซ้ายตัวที่มือซ้ายแตะนี่ตัวนี้ตัวนี้ แย่
ค่ะ
อันนี้พี่จินต้องใส่นะ
โอ้ยสวยสวยชุดนี้สวยจังเออชุดนี้สวยนะชุดนี้สวยมากเลยชุดนี้สวย
ได้เหรอ
คุณจินครับคุณจินครับคุณจินรบกวนครับโชว์ใกล้ๆครับ
มาก
ได้ครับ
ชุดนี้สวยจริง
จินพี่จินเหมือนพระเอกหนังจีน
อันนี้ก่อน
ใช่พี่เอจับพี่จินแต่งตัวเป็นพระเอกหนังจีนค่ะเพราะพี่เอชอบดูหนังจีน อ่ะ
นี่ครับ
สวยมาก สวยยังไงพี่จินเล่าให้ฟังซิว่าแขนมันเป็นเพชรเนาะ
อันนี้คือแบรนด์อะไรครับ
พี่เอ
มิลินมาครับมิลิน
มิลินใช่ครับ
แบรนด์มิลินครับผม
มิลินค่ะมิลิน
มิลินนะครับผม
มิลินเลยค่ะ มิลินนะคะ
มิลินนะครับผม
พาไปแล้วไปแล้วทุกๆวันจะพาเธอแล้วพาเธอแล้วไปนะไปกับฉันไม่มีข้อแม้ไม่งอแง
ชุดพี่เอสวยส่วนมากจะเป็นชุดของซุปตาที่อยู่กับพี่เอนะครับ
พี่เอจะพาเธอแล้วทุกๆวัน
งานพรีเมียมนะครับรหัสอันนี้อยู่ที่ K05 นะครับราคาแค่ 4,500 บาทเองครับมิลินนะ
มิลิน 4,500
มิลิน 4,500 บาทครับทุกคน เอาผมเอา 2,500 พอถ้ามีคนอยากได้เอา 2,500 ผมบอกให้
โอ้พูด
2,000
3,000ยังว่าถูกเลยนะ
ผมว่าเซ็กซี่มากรหัสคือ K05 ครับรหัส K05 ครับ
ตายแล้ว ขายแบบนี้
เท่าไหร่ 2,500
ขายแบบนี้
ตาย
2,500 ครับ
ขายแบบนี้พี่เอจะเหลืออะไรเนี่ยพี่เอก็ซื้อมาแพงมาก คือต้องบอกทุกคนก่อนนะคะเสื้อผ้าน้องๆนี่พี่เอก็ซื้อมาไม่ใช่แบบ
ใช่ครับ
แต่พี่เอก็ซื้อในราคาที่ถูกย่อมเยาอย่างเนี้ยน้องๆก็เอ็นดูพี่
เร็วๆทุกคน ทุกคนเร็วๆเร็วๆ จังหวะหน้ากล้องเนี่ยเราต้องลดเร็วๆ
พูดถึงนะพี่เอนะสมัยก่อนน่าจะมีไลฟ์ขายแบบนี้เพราะว่าเมื่อก่อนบ้านพี่เอเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรเยอะมากเลยนะ
จริงๆขยับหลังนิดนึง มีหลักอยู่ตรงนี้นะ เมนตัวนี้เพจเหรอเมน
ใช่ใช่
ตอนเด็กๆผมมาจ้องจะหยิบอยู่สักอันแต่มันหยิบไม่ได้มีแต่ของ
ไม่มีผลแล้ว
อย่างนั้นพี่วาวาต้องเอาโทรศัพท์ออกไปไว้หลังกล้องเอ
ผู้หญิง
เนี่ยใน TikTok เขาพิมพ์มาแล้วอ่ะ
พาแล
ฝากไป F ใน
ไป
ผม
เพจ
F ใน
รบกวนไป F ในเพจ A พาแหล่ทีนะครับ
ค่ะต้องไป
ผมรบกวนไป
F ในเพจเอพาแหล่เพราะใน TikTok เราไลฟ์กันให้เห็นว่าเราเล่นกันเนี่ยเดี๋ยวค่ะแต่
เพจ A พาแหล่นะครับ รบกวนด้วยนะครับพี่ๆใน
ค่ะ
TikTok นะครับอยู่ในเพจ
ค่ะ
A พาแหล่นะครับเดี๋ยวมีระบบนะครับพิมพ์ไปได้เลยนะครับ
ไปแล้วไปแล้ว
มิลินครับ 2,500 บาทครับไม่มีใครเอาผมไปแล้วนะครับ
ได้เลยค่ะพี่จิน
รหัส K05 นะครับ
K05 นะคะ
เดี๋ยว ก่อน2,000
สวยมาก
นั่งเมากันหน่อย
วันนี้เรามานั่งเมาส์กันหน่อยเด่นคุณเร็วมา เรามานั่งเล่นกันบ้างดีกว่า อย่ามัวแต่ขายของอย่างเดียว
ได้ครับ
ขายของเราก็หาเรื่องทำนั่นแหละหาทำคือเรื่องของเรื่องพี่เออ่ะเพียงแค่อยากให้เพจพี่เออ่ะเหมือนกับเอพาแหลมันมีอะไรบ้าง เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ไปไปกับพี่อ้ำนานแล้วเหมือนเมื่อก่อนพี่เอก็ไปกับพี่อ้ำเห็นไหมแล้วพี่เอ
ผมยังเคยได้ไปเลยพี่
ใช่แล้วบางทีพี่อ้ำก็แบบปล้นพี่เอบ้างอะไรบ้างพี่เอก็ถ่ายแล้วลงในเอพาแหลแล้วตอนนี้มันเงียบด้วยโควิดอะคะเราก็ไม่ได้ไปต่างประเทศอย่างเนี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่ามานั่งเล่นกันก็เลยแบบใช้วิธีใหม่ก็คือ เห็นน้องๆพี่เอแต่ละคนสวยๆกันทั้งนั้น แล้วก็มีเสื้อผ้าพี่เอก็ไปถอยมา แล้วก็เอามานั่งไลฟ์สดนั่งเล่นขายกันอย่างน้อยเพจมันก็จะได้เหมือนเคลื่อนไหวอย่างเนี้ย
เคลื่อนไหวหน่อย
ครับ
ค่ะ น้องๆทางบ้านจะได้รู้สึกว่าเรายังเล่นอยู่นะ เราไม่ได้หายไปแล้วก็ TikTok ด้วยอย่างเนี้ยค่ะ ใน TikTok เราก็ขายไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันโดนบล็อกเขาเรียกว่าโดนปิดการมองเห็นแต่เราก็ถ่ายทอดให้เห็นว่าเราเล่นอะไรกันที่บ้านอย่างเนี้ยค่ะไม่ได้
อืม อืม
ครับผม
แบบว่าคิดอะไรเลยอย่างเนี้ยค่ะ สนุกสนานกันอย่างเนี้ยนะคะ
งั้นเรามาเล่าเรื่องกันไหม
อันนี้มีคน F แล้วค่ะ
อ
อย่าง
คุณวิลิสา
๋อจังหวะที่เราพูดคุยกันก็ตัวนี้มีคน
อ๋อมีคน F แล้ว
F แล้วนะครับ
ใช่
ขอบคุณ
เดี๋ยวผม
ขอบคุณคุณอะไร
ครับ
ขอบคุณนะครับคุณอะไรครับ
F คะ
วิลิสา
น้องลิสา F สองรอบแล้วเปล่าคะ
น้องลิซ่า
วิลิสา
รู้สึก
ขอบพระคุณมากนะครับเท่ากับว่าจ่ายมาแค่ 2,500 นะครับเดี๋ยวผมออกให้อีก
ค่ะ
2,000 นะครับ
ไหนพี่จินถือสวยๆเอาไม้แขวนออกนะคะพอดีไม้แขวนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พี่เอว่าไม้แขวนเนี่ยเดี๋ยวกำลังสั่งใหม่นะคะ
นี่ครับ นี่คืออะไรทำเอง
พอดีไม้แขวนนี้แบบเด็กๆเขาตัดกันมาเองไม่ใช่มาจากพี่เอ
แป๊บนึงนะ
นะคะ
ผมออกให้ 2,000 เมื่อกี้พี่เอติดผมอยู่600นะครับ
ได้เลยอ่ะเอาไปเลยพี่จินนี้
ถ้าคุณใส่ไปเที่ยวทองหล่อผมบอกเลยว่าคุณต้องได้ชาย
กลับบ้าน
ได้หนุ่มมาจีบเยอะ
ใช่ค่ะ
ได้หนุ่มกลับบ้านแน่นอนตัวนี้คือเขาแบบ
ค่ะ
นี่ขาของคุณจะอยู่ตรงนี้ครับต้นขาของคุณนะครับ
2,000 ค่ะ
2,500
สวยมากครับ
แต่ที่เหลือคือมึงบังหน้ากูอยู่ทางบ้านไม่เห็นหน้ากูเนี่ย
เอาแล้ว
600 600เป็น600เป็น 600
อ๋อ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  อ๋อนี่ดีเลยได้เห็นมอนิเตอร์นี้
ไม่เมื่อกี้ให้ไปเท่าไหร่
อ่า
ใช่ใช่
ใช่ 600 คือของเก่า
อ่ะพี่เด่นคุณไปวางมอนิเตอร์ดีๆเลย
ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวกัน
มัน delay
เอาได้แล้วครับได้แล้วได้
โอ้ยตายแล้ว
ได้แล้วครับ
พี่วาวาค่ะโอ้ยตาย
คิดถึงทุกคนนะครับขอบพระคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจ
ทำไมในเพจมันไม่
A พาแหล่ด้วยนะครับ
ใช้แอปได้บอกคะในเพจ
แล้วคุณเป็นไงบ้างเนี่ยคุณไปทำงานทุกวันนี้เป็นไงเหนื่อยไหม
ในเพจทำไมมันเป็นแบบนี้
เราให้ลูกเพจฟังซิช่วงนี้ถ่ายละครอะไรยังไงเหนื่อยได้เห็นคุณมาใช่
ช่วงนี้ ไม่ได้ถ่ายละครครับช่วงนี้ผมมีละคร on air อยู่ครับพี่เด่นคุณ
วาวาวางนี้ก็ได้วาวา
เอาเหรอ
ละครเรื่องมหาหินครับ
นั่งวาง
มาหาหิน
rerun ทุกวันจันทร์อังคาร สองทุ่มครึ่ง
แม่จะได้เห็นหน้าตัวเองในมอนิเตอร์
ครับทางช่อง 7 HD กด 35ครับทุกคน
ใช่
แล้ววันนี้คุณ
ฝากด้วยนะครับ
แล้ววันนี้คุณ
วันนี้มี on air ด้วยนะครับ
พิงกับขาเก้าอี้เลยอะค่ะ
อ่า ไม่วันนี้คุณเป็นอะไรคุณมาแล้วคุณบอกคุณเล่นฟิตเนสมาแล้วคุณปวดเมื่อยไปหมดคุณเล่าให้แฟนคลับฟังด้วย
โอ้ยตายแล้ว
ฮะ
ตายแล้ว
คือผมมีพี่เอเป็นไอดอลไงผมเลยไปตีแบดไง
พี่
เอาเหรอ
แล้วผมก็อยากจะทำแบบพี่เอบ้างสุดท้ายผมก็อุบิเหตุเนี่ยเจ็บไปหมดเลย
ตายแล้ว
คุณจะหนีผมนี่
ผมว่าพี่
ไม่ผมว่าคุณเอาเสื้อออกก่อนดีกว่า
ไม่คุณเก็บเถอะพี่ผมเสีย self แล้ว
เดี๋ยวน้องเด่นคุณพี่เอจะให้น้องเด่นคุณกับน้องจินนั่งพูดคุยกันหน่อยนะ
ครับ
ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่เอจะขออนุญาตไปเคลียร์เรื่องเทคโนโลยีนิดนึง
ได้ครับได้ครับพี่
นี่ครับคุณจินนะครับผมตอนนี้กำลังถ่ายกำลังมีละคร on air ชื่อเรื่องมหาหิน
เรื่องมาหาหินครับผม
เวลาไหนบ้างครับช่วงนี้
เวลา สองทุ่มครึ่งครับจันทร์อังคารครับทางช่อง 7 HD กด35ครับเป็นดราม่าแอคชั่นครับผม
ใครได้ดูบ้างครับใครได้ดูบ้าง
มีไหมมีได้ดูกันไหมฮะละคร rerun ครับผม
อ๋อละคร rerun เหรอ
ใช่ละคร rerun ครับเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วครับละครเรื่องนี้
แล้วเสาห้า
ใช่แต่ on สองทุ่มครึ่ง
เสาห้าคุณเป็นไงเสาห้า
เสาร์ห้าจบไปแล้วครับเสาร์ห้าจบไปแล้ว
ไม่เป็นไงคุณ happy เลยใช่ไหมครับ
happy มากครับ happy มากครับ happy มากครับ
เหนื่อยเหนื่อยเลยเนี่ยได้ข่าวว่าคือช่วงนั้นละครคุณถ่ายพร้อมกันกับผมเลย
คุณถ่ายเรื่อง
เรือเจ้าพระยาและละครคุณอ่ะถ่าย location ที่เดียวกัน
เอาผมจบก่อนนะ
ใช่
แต่คุณเริ่มก่อนนะ
ใช่ ถ่ายนานมากแต่จะบอกว่าตอนนั้นอ่ะ location คุณกับ location ผมแบบ อยู่ติดกันเลยบ่อยๆครั้ง
นพวงศ์ปะ
ใช่ป่านพวงศ์ด้วยแต่ป่านพวงศ์ไม่ค่อยเยอะหรอกแต่จะเป็นที่อื่นที่แบบ
ป่านพวงศ์
มาว่าเขาบอกว่าเนี่ยกองเสาห้าอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยื
อ มแล้วจะ
ใช่
on ยัง on ยัง แล้วตอนนี้ถ่ายเรื่องอะไรอยู่
ถูกเลื่อนไป on เป็นปีหน้า
อื
ใช่
หล่อทั้งคู่ค่ะ
ม
ครับ
ขอบพระคุณคร
ขอบคุณคัรับตอนนี้กำลัง
บ ถ่ายอยู่อะไรอยู่
ถ่ายละครของพี่เออยู่
เรื่อง
โปงลาง
เฮ้ยยะคู่กับใครครับคู่กับใครครับ
ใช่ น้องติตาของพี่เอเขา
อ๋อน้องติตา
ของพี่เอเขาใช่
เคยเจอน้องติตาอยู่
คือจริงๆเรื่องนี้นะครับพี่เอ
เอาแล้วดาราเยอะเลยนี่ดาราเยอะเลย
ใช่พี่เอเขาเปิดเพราะอะไรรู้ไหม เขาชอบครูเต้ย เขาเปิดละครเรื่องนี้ให้ครูเต้ยเล่น
เอ้ย
ไอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ใช่หรอ
จริง
มาอีกแล้วละครพี่อาร์ต
ใช่หรอ
จริง
ละครพี่อาร์ต
พี่เอเปิดเรื่อง
เอ้า
ละครพี่อาร์ตละครพี่อาร์ต
นี้
แล้วเราอ่ะแล้วเราอ่ะ
แม่ ละครพี่อาร์ตลูกแม่แอดโฉมฉาย
แล้วเราอ่ะอ๋อคือเราก็คือได้ เขาเรียกว่าอะไรได้เกาะชายผ้าเขาไปด้วยเหรอ
ใช่ ใช่ได้ก่อชายผ้าเข้าไปด้วย
ไม่จริงมันเป็นพระเอกเรื่องเนี้ยพี่เด่นคุณอ่ะละครพี่อาร์ตเธอเป็นพระเอกอีเรื่องโปงลางใช่ป่ะ แล้วก็เด่นคุณอ่ะเขาชอบน้อยใจเขาบอกว่าในเรื่องอ่ะมีแต่คนสนใจแต่ครูเต้ยแล้ววัน
อืม ใช่พระเอก
เออ
นั้นอ่ะเด่นคุณอ่ะเขาเป็นเด็กในสังกัดพี่เอพี่เอก็ไปเยี่ยมเขาใช่บอกคะวันนั้นที่กองถ่ายที่มหิดลศาลา
ครับ
ไปเยี่ยมผมหรือไปเยี่ยมครูเต้ย
ยา
อ่ะเอ้ย
อย่าพูดสิแม่เขินนะลูกแม่เขินเป็นนะแล้วไอ้เด่นคุณว่ายังไงรู้เปล่า
ครับพี่
แซวกองถ่ายแซวผู้จัดพี่อาร์ตพี่อาร์ตครับทำไมครูเต้ยอ่ะพระรองอ่ะอะไรนะ
ไม่ใช่ผมบอกว่าพระเอกรถกองพระรองซุปเปอร์คาร์
เอ้ย
ก็คือวันนั้นอ่ะวันที่มากองวันแรกอ่ะผมติดรถกองมาหน้าอย่างมุ้ยเลยเขามาแบบมีรถตู้ BM อะไรเงี้ยมาจอด
เฮ้ยรถตู้เลยเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
อันนี้คือเป็นสวัสดิการจากพี่เหรอครับ
แต่เป็น
ใช่
อ้าว
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
โอ้
ไม่หรอก
ไม่เป็นมุก
คือจริงๆนี้ต้องเล่า
เป็นมุกเป็นมุก
เป็นมุกอะไรครับ
ก่อน
เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
คนก็ถามเรื่องครูเต้ยมากว่าทำไมอะไรแบบเนี้ย
ครับ ใช่ฮะ
คือครูเต้ยเนี่ยเรารู้จักเขาจริงๆคือพี่เอชอบเพลงตอนเขาเป็นคนสารคามเด่นคุณทราบใช่ไหมคะ
เอ้าเขาบอกเขาเป็นคนอุบล
เอออุบลหรืออะไรแบบเนี้ยเออคือพี่ก็ไม่รู้รายละเอียดเยอะหรอกพี่แต่พี่รู้ว่าพี่ชอบเขาแค่นี้พอจบทุกอย่างโอเค
อืม
เอ้
ไหม
ย
คือเขาอ่ะเขาเป็นคนอุบลพี่ย้ายมาอยู่ขอนแก่น
เออ แต่ชอบในที่นี้คือชอบแบบผลงานเขานะพี่ชอบเสียงเขาคือตอนนั้นณเดชน์อะถ่ายโฆษณาตัวหนึ่งแล้วครู
อืม
ครับ
เต้ยอะมาร้องเพลงเหมือนกับว่าเป็นอีเวนต์ประกอบโฆษณาอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
แล้วแบบอุ้ยเสียงผู้ชายคนนี้เพราะจังอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นอะไปผับที่อุดรอะค่ะที่ร้านตรงเป็นเวิร์งเวิร์งอะเด่นคุณที่มันร้านมีชื่อร้าน
อืม
อ๋อ
ชื่ออะไรนะสักอย่างแล้วเขาร้องเพลงเพลงหนึ่งมา
ครับ ครับ
แล้วมันชอบมากอะเพลงอีล่าเอ๋ยอย่างเนี้ย
ครับ
อ๋อ
เราก็เลยถามว่าเพลงนี้เป็นเพลงของใครอย่างเนี้ยแล้วคนก็บอกว่าชื่อครูเต้ยอย่างเนี้ยเราก็เลยไปดูว่าคนนั้นเขาคือใครอย่างเนี้ยค่ะ
ของพี่เต้ยใช่ไหมของคุณเต้ย
อ่า
ก็เลยได้รู้จักเขาอย่างเนี้ยแล้วเวลาพี่อาร์ตเนี่ยซึ่งเป็นน้องเราทำละครเขาก็บอกว่าพี่เอพี่เอพอนึกศิลปินสำหรับภาคอีสานที่พี่เอรู้สึกว่าเวลาพูดถึงแล้วนึกถึงคนนี้เลยพี่เอคิดถึงใครพี่เอบอกว่าสำหรับพี่เอนะพี่เอก็มีครูเต้ยกับเบิ้ลปทุมราชที่พี่เอรู้จักไอ้เนี้ยเพราะว่าเบิ้ลก็มาน้องเรามา
ครับ อ่า อ๋อ อ่า
พี่เต้ยเล่นด้วย
ที่บ้านเราใช่อย่างเนี้ย
ไม่ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นเหรอ
แต่เรื่องนี้พี่เบิ้ลไม่ได้เล่นไงคะก็
อ๋
ครับ
เป็นครูเต้ยแล้วก็พี่ตั๊กแตนชลดาซึ่งเราก็รักเหมือนน้องสาวประดุจน้องสาว
อ ยังเดียวเรื่อง
เราก็เลยพามาหมดทุกคนเลยอย่างเนี้ยน้ำหวานอย่างเนี้ยที่เราส่งเข้าประกวด KPN อย่างเนี้ยค่ะน้องแป้งอย่างเนี้ยซึ่งพี่เอชยาก็เราก็รักกันอย่างเนี้ยค่ะก็เลยก็เนี่ยค่ะก็ดูแลกันอย่างเนี้ยก็เลยบอกเออเด่นคุณเป็นตัวแถมแล้วกันไอ้ตัว
อ่า ใช่ครับ น้องแป้ง ครับ
อ้าว
ที่รักกันอ่ะเอามาแล้วก็เด่นคุณอย่างเนี้ย
แต่เป็นพระเอกนะ
อ่า
เออ
พระเอกตัวแถม
เออ
เอาดูง่ายๆเลยคุณวัดกันง่ายๆเลย
เออ
อ่า
ผมคนจังหวัดอะไรพี่
อ่า
เธอจังหวัด
อ่า
เอ
อุบลราชธานีเออเห็นไหม
โอเคโอเคได้
อได้อยู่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 
นี่โชคดีนะยังจำได้อยู่ยังมีอาชีพผู้จัดการเรือนรางอยู่ถึงตอนนี้เป็นดาราหน้าใหม่แล้วก็ยังจำได้ว่าประวัติเธอว่าเธอมาจากอุบลอยู่เดียวเออ
อ่า ครับ
นะคะ
แล้วนี่คุณออนเมื่อไหร่เนี่ยหรือว่าถ่ายทำอยู่
เฮ้ยใกล้แล้วคุณเชื่อไหมคือนี่กำลังถ่ายทำอยู่
ไม่ผมจะได้บอกทางช่องเจ็ดยังไม่ต้องออนชน
เออ
เฮ้ย เก็บ คุณเก็บขิงไว้กินกับโจ๊กเถอะ
เอ้ย
ปากดีนะเนี่ยเอาปากไว้อมช้อนแกงดีไหม
เฮ้ย หัวร้อนช้อนกลางครับ
เออร้อนช้อนกลางอย่างเงี้ย
ใช่กินช้อนกลาง
ผมอะไรนะผมอะไรนะร้องที่เพลงอะอะไรนะผมการช้อนกลางอะไรช้อนแกงไงอ่ะช้อนแกงไงเดี๋ยวที่เพลงดังๆอ่ะ
อ๋ออ๋อเพลงอันนี้ไอ้อะไรนะไอ้แจ็คแบ็คโฮใช่ไหม
เดี๋ยวโดนช้อนแกงว่ะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ ใช่เก็บ
เนี่ยพี่เอเสียใจมากเลยอ่ะศิลปินที่พี่เอชอบอีกคนหนึ่งเสียชีวิตเดี๋ยวค่ะ
เรื่อง ใครครับ
ก็แจ็คไอแจ็ค
ใช่แฟนฉันเสียชีวิตแล้วเหรอครับ
ยัง
ไม่ใช่
ไม่ใช่โอ้โห
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
อ๋อโอเค
ไม่ใช่
ครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
ไม่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เพลงพี่เอชอบ
มีเรื่องส่วนตัวด้วย
ใช่ใช่พี่เอชอบเพลงอีสานอย่างเนี้ยค่ะที่เขาร้องเพลงไงว่าเธอมากับผัวแต่เธอเอาพี่มาโสดอะไรเนี้ยเออ
แจ็ค อ๋อ อุ๊ยตายแล้วเราไม่รู้จักเลยอ่ะ
ชอบเพลงเธอเด้งนางบะกางเก้งกลางอะไรมันร้อง
อันนี้รู้จักอันนี้เพลงนี้รู้จัก
อะไรนะเพลงมันร้องยังไงนะพี่ฮัมเป็นอ่ะเดิงเด้งนางบะกางเก้งกลางอะไรนะมันร้องนี่ร้องยังไงนะ
เออนั่น เคยได้ยิน เคยได้ยิน
เพลงมันชื่อยังไงนะร้องยังไง
เธอมากับผัวค่ะ
เธอมากับผัว
ไอ้นั้นนะอีกเพลงหนึ่งที่เขาร้องแต่ไอเนี้ยอะไรนะเตอเก้งนางบะบะวางเก้งกลางอะอะไรสักอย่างช่างมันเถอะ
อืม นั่ง อ่าคนดูใครรู้ว่าเพลงนี้เพลงอะไร
คนดูช่วยบอกหน่อยดิคะที่
พิมพ์มาหน่อยนะครับ
ทายถูกพี่เอจะลดราคา
พี่เอฮัมเพลงอยู่อะค่ะที่เจ้าของเพลงเขาเพิ่งโดนอุบัติเหตุมา เวอร์ช่องนางวางวางเกงกลางวางวางกลางวางวางเกงกลางเพลงมันชื่ออะไรแล้วนะ
แต่พี่เอเวลาพี่เอร้องเพลงพี่เอไม่ค่อยสนใจคำแปลนะ
ไม่สนใจเนื้อด้วยเพราะว่าฉันเป็นคนแบบว่าตั้งกฎเองฉันไม่ชอบร้องเพลงตามใครแต่ฉันชอบคิดเนื้อเอง
เน้นมีความสุขไงเน้นมีความสุขอ่ะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละความเป็นศิลปิน
น้อง เราจะไปร้องตามเขาทำไมในเมื่อเราก็รู้สึกว่าเราแต่
นี่ไงมาแล้ว
สู้เขาได้ไหมคะ
ใช่ไหม
โอ้ยได้นางสมัคร
นี่นี่นี่ นี่แหละเพลงเนี้ย นาง
อ๋อที่เพิ่งเสียไป
เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ ไอ้เพลงนี้ผมเคยฟัง
ก็ถึงบอก
นี่ไง
ดัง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 มาก
ดอมดอมอ่ะ สม พี่เอกราบขอโทษด้วยนะครับถ้าพูดจาอะไรที่แบบว่า
เขา
ใจอาย
เสียชีวิตแล้ว
ครับผม
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
พี่เอตอนแรกพี่เอจะส่งหลีดไปแต่ปรากฏว่าโทรไปติดต่อแล้วปรากฏว่าได้เผาไปแล้วอย่างเนี้ยคือถึงเราจะไม่รู้จักส่วนตัวแต่เรารู้สึกว่าเราเป็น
อุบัติเหตุด้วยนะครับ
FC เขาอะเราก็อยากส่งหลีดไปอย่างเนี้ยค่ะแต่ส่งไปแล้วปรากฏว่าเผาไปแล้วอย่างเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวเพจบิน
เรานั่งไว้อะไรสัก5
ค่ะ
วินาทีไหม
ครับเขา
เพลงสไตล์พี่เอ
โอเคครับ
ครับผมนะครับ
ครับ
นะ
โชคดีนะครับ
คนวงการเดียวกันเราก็ต้องแบบรักทุกคนทั้งสายอีสานสายเหนืออะไรที่ดูแลกันได้เราต้องดูแลทุกคนนะคะเด่นคุณ
ครับ ครับผม
มันจะทำให้ทุกคนได้มีความสุขกับเสียงเพลงเสียงหัวเราะและรอยยิ้มนะคะ
น้องกำลัง
ครับครับโชคดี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 อ่ะเรามา
นะ เอ้วันนี้เราก็ไลฟ์กันนานแล้วนะหรือว่า
ทำเลย นานครับนาน
วันนี้พอก่อนไหมคะเหนื่อยไหม
ได้
ได้ครับ
คะเหนื่อยยัง
ได้
ได้ครับ
ได้ครับ
ก็เดี๋ยวผมฝากติดตามด้วยนะครับคือตู้เสื้อผ้าของพี่เอนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของ
เรื่องการ
พี่เอน่ารักมากชอบเพลงอีสาน
ดาราซุปตานะครับก็คือสามารถไปติดตามที่เพจ A พาแหล่ได้นะครับสามารถไป
อืม
CF ได้นะครับอยากลดราคาเท่าไหร่ลองคุยกับพี่เอได้เลยนะครับพี่เอน่ารัก
หรือว่าเราใส่รหัสไว้อะไรแบบนี้ถ้าเราไม่มาไลฟ์สดไม่ได้ใช่หรอเขาไปซื้อไม่ได้ใช่ไหม
พี่เอน่ารัก ซื้อได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวถ่าย
อ๋อเหรอ
ซื้อได้ครับ
รูปแล้วก็
โอเคอย่างนั้น
เราสามารถลงโพสต์แล้วก็เป็นรหัสได้ครับพี่
อ๋อ แบบนี้ก็ได้ค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เอจะลงโพสต์เอาไว้นะคะ
อยากได้ตัวไหนลองคุยกันได้หมดครับ
ลงโพสต์แช่เอาไว้แล้วให้ทุกคนเข้ามาดูนะคะแล้วให้ทุกคน F ได้เลยค่ะแล้วก็คนไหนอยากต่อราคาอะไรยังไงก็คุยกับแอดมินหลังบ้านอย่างเงี้ยค่ะนะคะตามนั้น
ตอนนี้พี่เอสวยเหมือนฝาแฝดพี่อ้ำ
ฝาก
โอ้ยดีใจโอ้ยมีบางอาจค่ะกราบขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวค่ะดีใจดีใจเดี๋ยวค่ะ
เฮ้ย ฝาก ผลงานหน่อยคุณ
นี่ไงละคร
ฝากผลงาน
สุดท้ายแล้วอ่ะฝาก
โปงลางนะครับคือมันไม่ใช่แค่ผลงานผมนะครับมันเป็นผลงานของพี่เอเขาด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อผลงานของครูเต้ย
แล้วก็อยากให้ติดตาม ครูเต้ย
ตีตาตีตา
ติตาติตาติตานี่ก็น้องพี่เอด้วยเป็นเด็ก
อ๋อ กับน้องตีตา
ใช่
ในสังกัดพี่เอด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากติดตาม
ใช่ คือเรื่องนี้ผู้จัดเป็นพี่อาร์ตแต่เด็กในสังกัดพี่เอเล่นเยอะเราก็เลยต้องไปแต่เราอะกับพี่อาร์ตก็
ครับ ครับ
ไป
สนิท
เป็นเหมือน
นั้นเหรอ
กัน
คนคนเดียวกัน
คะ
ครับ
อ่
อย่างเงี้ยค่ะรัก
ครับ
า
กันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
ก็เลยแบบว่ามีอะไรก็ช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
ใช่ ครับผม ครับขอบคุณมาก
โอเคครับยังไงโอเค
นะคะพี่เด่นคุณฝากปิดไลฟ์หน่อยค่ะบ๊ายบายทุกคนนะคะ
ได้ครับ ก็
สวัสดีครับ
พี่เอกราบสวัสดี
อย่าลืมก็ฝากติดตามทางเพจ A พาแหล่ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามทาง TikTok ด้วยนะแล้วก็ฝากติดตามละครมหาหินรีรันผมด้วยนะครับทุกวันจันทร์อังคารทางช่อง 7 HD กด35นะครับสรุปวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มา CF เสื้อผ้าของพี่เอนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ
นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดกันใหม่นะคะเดี๋ยวชวนเด่นคุณกับจีนมาพูดคุยกันอีกแล้วก็มาเล่นกันแบบนี้ค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
นะคะ
ยินดีครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บสวัสดีทางเพจด้วยครับสวัสดีทาง TikTok ด้วยครับสวัสดีครับ